สวัสดี FC ครับผม วันนี้พาพี่น้องมาชม แปลงไว้นะครับผมแปลงไม้ครับนี่ลง ครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ อ้อยยอดครับพี่น้อง ลำใหญ่อยู่แต่ห่าง ตัดมือเศร้าอยู่นะครับซุ่มนี่ ย้ายรถมาพี่ไว้แล้วครับ โอ้คนงานใจเบิดน้องคนงาน โอ้อ้อยงามครับพี่น้อง ได้ละ10 ตันได้ปะ เปียงนี่อ้อยนอไหลครับพี่น้อง นออ้อย นออ้อยหลายๆพวกอ้อย ตายน้ำเงาหลายๆนี่ก็เป็นปัญหากันนะครับพี่น้องพวกนี้ เวลาตัดครับ อ้อยสั่นอ้อยอย่างนี้ครับพี่น้อง มืออื่นก็เหยียบมาขึ้นพี่ครับพี่น้องมืออื่น โอ้คนงานพี่ครับคนงานนี่พี่ครับบาทที่นี่หัดอ้อยลม อ้าว โอ้เจอเขี้ยวมือนี่
เที่ยละทำซาหนีมา
โอ้เป็นไงหมอเลยมือนี่เป็นไงโอ้ ย่านนี่อยู่มืออื่นเป็นไงว่าป่วยแล้วท่านเป็นไงว่า
บ่ป่วยยังไงฝนตกห้ามพวก
ท่านได้เลี้ยวเด้
ฝนบ่ตกห้ามไปไหนเฮ้ย
มันตกห้ามอีกต่างหาก
หมุนได้ร่มหมุนได้เขี้ยก็ต้องตัดนี่ทีนะครับพี่น้อง รถปั่นมาได้ต้อง ตัดกองไว้นะครับ
เอาฝากไป
ทั้งลมทั้งเขี้ยครับพี่น้องเจอทุกรูปแบบครับ บ่มีอย่างสวยหรูแบบคือคิดครับพี่น้อง มึงครับเขี้ย แบบนี้คือจบครับบ่ว่ารถตัดไงก็เจอเพื่อนครับแบบนี้ครับ พัน ครับ มีแต่รถสองแขนเท่านั้นครับพี่น้องตัดได้
เจ้าแม่ตัดได้แต่รถสองแถว
มีแต่รถสองแขนตัดได้นี่รถสองแขนมือ มีแต่รถสองแขนครับพี่น้องตัดได้ โอ้ จริงๆเว้ยมันไม่ไงก็ได้ตัดพี่ เลี้ยวเป็นไรอยู่นี่ครับพี่น้องอยู่นี่ ตาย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  ผู้เบิ่งงานมาเบิ่งงานแนวได้บ่มาเบิ่งข้างในมึงแน่พี่ โอ้ยเจ้าของให้ไปใส่นี่มาเบิ่งให้นี่ขาดทุนเลยนี่ โอ้ยผู้ใดมาเหมางานมานี่ ตาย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  โอ้พี่น้องผู้ใดไปเหมางานเหมาหยังเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเอ้ยบูฟ้าบูแมงมึงนี่เด้อพี่น้อง เขี้ยพี่น้อง ตายตายตาย ตายตายตาย โอ้ บ่ว่ารถตัดติดรถไถบ่ว่ารถตัดไงพี่น้องรถตัด อันนี้กระทางครับพี่น้องย่านอันนี้นะครับพี่น้อง ย่านเขี้ยนะครับ โอ้ แต่อ้อยก็งามอยู่ครับอ้อย เดี๋ยวพาไปชมข้างนอกครับ ฝนก็ลงย่ำครับพี่น้อง จักย่ำ หนาวจักย่ำฝนโลดตก โอ้ฝนลิ้นแห้งเลยพี่น้อง รถตัดกับรถติดรถปั่นกับรถติดสงสัยมืออื่นยานิยุดด้วยพี่น้อง โลกมันแปรปรวนธรรมชาติกับลง อันนี้ โอ้ฝนตกแห้งครับพี่น้อง เดี๋ยวจังนี้มื้อนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ